ครับก่อนเลยลูก ครับสวัสดีครับป้าก่อนสวัสดีครับครับสวยๆก่อน ครับก่อน ป้าสวัสดีครับอืม ครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วเร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ครับครับสวยๆเร็วเร็วป้าอยู่นี่น่ะน่ะน่ะป้าอยู่ข้างในน่ะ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 ดูนี่ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป้าก่อนครับบ๊ายบายป้าก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายป้าก่อนเร็ว บ๊ายบายครับป้าครับจุ๊บจุ๊บ ฮะฮะ ฮะ จุ๊บจุ๊บก่อน เร็ว จุ๊บจุ๊บ เร็ว อืม เนี่ย วัว It's me นั่นไปดึงอะไรของยายล่ะ อืม ไม่ดึงนะลูกไม่ดึง อืม